จังหน่อยหนึ่งเดี๋ยวบ่าวทองสิลงไปเฮ็ดน้ำเขาครับพี่น้อง ไก่โพดรถปนาเอาเทียบเลยเด้อ บ่ได้ค้นไก่ อ่ะขนเขาไปใส่เถียงครับพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องป้องไปเพิ่น
กองเขาแล้วนี่จะว่าของบ่ขี้เล่นบ่นี่ อืมเบิ่งคนกองเขาสุดยอดเลยว่ะ
ไปเป็นลูกเคยเพิ่นได้แล้ว
เออ เอาเมียก็ได้ลูกนะไปเอาผู้เขามีลูกนะอ่าน เนาะพระเอกประจำช่อง ฮะ ไม่บ่ มาเมื่อใดล่ะมาจังเมื่อล่ะ
สี่มือกับมือนี่
เกี่ยวเขาแล้วแล้วสิกลับมันบ่
แกเขาแล้วปั้นพูดก็จะกลับเขา
หน่อยมาหาปลาขอนวะ ปลาเขาเขามุนเบิดมึงอ้วนเอ้ยเฮ็ดใจ
เปล่าอาร์ต ป่าไม่เคยปั่น
มันจะปลาคอปลาดุกปลาเค็งครับพี่น้อง ตัวใหญ่เลย
อ้าวไอ้จะไม่ได้ร้ายจังกับ
เกือบเกือบเต็มคลองครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาพบกับช่องบ่าวทองพากินพาเที่ยวครับพี่น้อง กับบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่ที่ทงไฮทงหน้าคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิมาอัปเดตว่าบ่าวทองเกี่ยวเขาสิได้หลายสำไหนครับพี่น้องหรือว่าสิแล้วหรือบ่ครับพี่น้องผ่านไปเจ็ดมือครับพี่น้องมือนี้เป็นมือที่แปดครับพี่น้อง ก็สิ ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องบ่าวทองเกี่ยวเขาครับพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องอืม เนี่ยข้างหลังบ่าวทองกะนี่ดาวเขาบ่าวทองที่เกี่ยวมาครับพี่น้องหรือว่า กะทั้งเกี่ยวทั้งตัดนะครับพี่น้อง อืม บ่ได้เกี่ยวอย่างเดียวตัดน้ำครับพี่น้อง อืม มื้อนี้เป็นมื้อวันที่หกเลยครับพี่น้อง ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้องอัปเดตครับพี่น้อง บ่าวทองเริ่ม เกี่ยวเขามื้อวันที่ยี่สิบแปดกันยาครับพี่น้องไปะบ่าวทองก็จะพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทางหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องบ่าวทองก็เดินมาถึงปลายหน้าที่เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่แหละ ลูกๆหลานเราเกี่ยวเขาอยู่ครับพี่น้อง อีกร้านหนึ่งก็ตัดอยู่ครับพี่น้อง คนร้ายเนี่ยครับพี่น้อง ร้านกับสองสามคนครับพี่น้องกับยายพ่อนเนี่ยอันนี้ร้านเพิ่นมาซอยตัดเขาครับพี่น้องนี่เหลือเหลือแค่นี้ครับเขาบ่าวทองครับพี่น้อง หาให้ครับฟังนั่นดี ก็สิบประมาณสิบกว่าให้ครับพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องว่าเบิงร้านตัดเขาเลยพี่น้องเด้อ บ่าวทองตัดสองมือโอ้ยบ่ไหวครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้ที่ไข่แตกเลยครับพี่น้อง เจ็บเบิดต้นเบิดโตของเขาบ่เคยตัดครับพี่น้อง ง่ายๆครับพี่น้อง ร้านไส้ครับพี่น้อง ผมก็ตัดง่ายๆครับพี่น้อง บ่าวทองตัดโอ้ย คือว่ายากเลยแท้ เขายังบ่ทันหูจังหวะครับพี่น้อง ฮะ ได้บ่ ที่ตัดเขาพี่น้องเลย เบิ่งประเทศคือง่ายๆครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องเด้อ ต้องรู้จักวิธีจังหวะของมันครับพี่น้องใส่สะโพกหน่อยหนึง บ่ได้ใส่แห้งแขนไปไหน ใส่บิดสะโพกน้ำครับพี่น้องเลย ฮะ ไปเบิ่งลูกหลานเลย สาวปูเป้บ่เห็นหน้าดนนะวะ ฮะไปอยู่ไสมา ใส่เงยหน้าเนาะ มาเมื่อใดล่ะมาจังมื้อล่ะ
สี่มือกับมือนี่
สี่มื้อละโอ้เกี่ยวเขาแล้วนะสิกลับมันบ่ เอาเบิ่งฝีมือเพิ่นเกี่ยวเขา
เกี่ยวเขาแล้วปั้นพูดจะจักกลับเขา
<laughs> ร้านมาเกี่ยวเขาหลายคนนะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้มัดเขามันฝนตก
เอาได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ ชื่ออะไรชื่อน้องอะไร
แม็ก
แม็กอะไร
กี้
แม็กกี้ อย่าลืม
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวทองพากินพาเที่ยว
พากินพาเที่ยว
แล้วพี่น้อง
เยี่ยม
เยี่ยม very good
เออ ใส่นั่งเอียเขาไปใส่เลย คือมาเกี่ยวเขาขึ้นมาอยู่ป่าไผ่มันมาหาหน่อไม้บ่ ฮะ ใส่ได้ได้ป้าจักโตใส่
แหงมันแหง
ฮะ บ่ ซื้อน้องยัง บ่
ดี
เซอรี่ไปมาซื้อหมอนเนี่ยแนวแนวมาใส่กล่องมันนึงก่อน เซอรี่ มากล่องน้ำเบาก่อนมา น้ำลุงก่อนมา เออเงยหน้าขึ้นก่อน นี่ นี่น้องเซอรี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ถ่ายจากปลายหน้าครับพี่น้อง ไปหาตีนบ้านครับพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยครับพี่น้องเอ้ย อะไรสิมีภูเขาด้วยครับพี่น้อง นั่น แนมไปเห็นต้นไม้ใหญ่ครับพี่น้องทัดไปก็แม่นเป็นแค่แม่น้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ นะ บ้านบ่าวทองก็ติดกับน้ำโขงเลยครับพี่น้อง ย่ามนี่น้ำมันหลายหาปูหาปลากินก็ลำบากครับพี่น้องน้ำหลายหลายเกิน นาแรงครับพี่น้อง น้ำหน่อยๆโอ้ยปลาหลายโพดครับพี่น้อง อดทนเสียเอาแล้วครับ เบิดแนวอยู่แนวกิน ครับพี่น้องตอนนี้ผ่านไปเวลาสิบเอ็ดโมงครับพี่น้อง เป็นเตอร์แล้วครับพี่น้อง บ่าวทองเนี่ยตัดซอยร้านน้ำครับพี่น้องอีกร้านบางส่วนก็เกี่ยว วิซอยกันแล้วเบิดเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ เหลือแต่บนหันน้อยหนึ่งครับพี่น้องเหลือแต่อยู่ในหนองครับพี่น้อง เหลืออย่างน้อยหนึ่งครับมืออื่นกับผู้ที่แล้วครับมืออื่น ต่อเลย แต่สิมีเล็กหน่อยมามาหาปลาขอนครับพี่น้องมันไหนแต่บักหลายครับ เด็กๆเล็กหน่อย เล็กหน่อยแต่ปลาขอนหลายบอมา ไม่เบิ่งนะ ครับพี่น้อง ปลาน้ำคอนปลามีตรงไงเศร้าบ้างนะแม่
เต่าอาร์ต
ต้องจะปลาคอปลาดุกปลาเค็งครับพี่น้อง ตรงใหญ่เลยเหรอ
อ้าวไอ้จะมาได้ร้ายแต่กัน
นี่เมืองนี้นะของอ้าย
แม่ของของผู้ใด
จับเงิน
อยู่เนี่ย
ของสามคนมาของผู้เดียว
เน่
ตาย
ใช่ใช่ปลาปลาเอาเอามือออกมือออก
สามคนยังสูง
อ่าเกือบเกือบเต็มของครับพี่น้อง
เขาข้อมูลเบิร์ดทีมงานส่วนนี้ได้ไทยพูดไปเนี่ย
เอาเอาแค่ให้ให้เดียวบ่นี่เอาของเบาบ่นี่
อืม
ตายให้เดียวพี่น้องให้นี่ ข้าวให้เดียวผู้ที่ ครึ่งกระถังกับเกือบเต็มของ ให้เดียว
ไม่รู้
ใส่
ไทยนะไม่เดี๋ยวนะ
เออทายหนาวไปมา
ไทยหน้าไฟมาพอพอกันมันสามสี่มาโต
ใส่เท่านี่
โอเคไงอยู่ปะคอ
เขาเขา
นี่มาคน
ใส่ปลาเค็งอ้วนๆมาจับเบิ่งเนี่ย
เอาเปล่าเอา
ไปเขาเขามุนเบิดมึงอ้วนเอ้ยเฮ็ดใจ เขาจะบ่ปรับบ่มันนี่
อ้วนแม่นถึงจะได้ปะ
ปรับ เขาไอ้บ่ไอ้สรันโย
มันบอลเด้
แม่มันไปทำงานกรุงเทพไปว่ะ อยู่กรุงเทพว่าสันอยู่ไสกรุงเทพอยู่ใจกลางกรุงเทพ กรุงเทพบักใหญ่
ต้องเสียสไลด์เนาะ โตปะคอตอนไปใช้เด็
เนาะ
นี่บ่ ไม่จ่อยเนาะ
ที่ไอ้ใช้สี
ไปย่างไปปะแก ว่าปะคอกระโดดลงไป
เขาก็งานก็ได้ไป
เสือ เสือ
เออ
สอนนะวะ เอาหลายเด้อวะ เออ สวัสดีครับอีกรอบพี่น้อง หลังจาก พายุเข้าครับพี่น้อง ผ่านมาสามมือ เขาเปียกแซ่น้ำนะครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่เก่าเลยพี่น้องเลยผ่านมาสามมือเก่าตุลาคม บ่าวทองกับเสียวมามัดเขามานี่เพิ่งเห็นแดดครับพี่น้องสามมือเลยสามสี่มือ นี่มากับลูกๆหลานเราครับพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศ เขาหน้าบ่อทองกับเรือแค่นั้นครับพี่น้อง เรืออยู่ตามชายป่านิดเดียวนะครับพี่น้อง ว่าสิมัดเห็นมันแล้วมันตากฝนอยู่สามมือ
เปียกขนาด
เอาท่องกับสิมัดเขาเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบโมงครึ่งครับพี่น้อง เมื่อยครับพี่น้องบ่าวทองมัดเขากับลูกๆหลาน ลูกๆหลานกับยางกลับไปแล้วขึ้นเที่ยงนะครับพี่น้องยังเหลือบ่าวทองค่ะ สิมาทาย ทาย บอลบ่าวทองมัดเขาครับพี่น้อง ได้หลายไห้อยู่เจ็ดแปดไห้ครับพี่น้อง เหลืออีกน้อยหนึ่งครับพี่น้อง เอาไปมัดตอนแรงครับพี่น้องช่วงบ่ายๆคัดฝนหมดตกครับพี่น้อง อ๋อเมื่อย จักสิได้ยังกินเที่ยงครับพี่น้องเอ้ย เอาท่องกับสิพยายามใส่องค์กรว่า น้ำกับบ่มี ฝนตกพายุเข้ากับ มันฝนตกคอยครับพี่น้องฝนตกบ่แห้ง ก็ให้แต่ให้เขาเปียก พยายามใส่ หนึ่งหลัง โอ้ย อ่ะไปเบิ่งบ่าวทองยามใส่ว่าสิได้ปลากินเที่ยงบ่ครับพี่น้อง ไปไป โอเค ไปป่าโอเค ครับพี่น้อง ปลาอยู่ก็กระปูน้ำหอยปลาก็ได้หลายอยู่ นี่ โอ้ พอดีกินเที่ยงพอดี ครับพี่น้องตามมามาพาพยายามลี พอหน่อยอีก คอหลายตัวอยู่ครับพี่น้อง ร่วมเป็นสิบผลมาครับพี่น้อง ยามไส้กับยาม ยามเติงครับพี่น้อง สองอย่าง ก็ห้องเติงหรือวาลีก็ได้ครับพี่น้อง ส่วนกระปุยถือไส้กับหอยป่าส่วนหนึ่ง ปลาคอกันเลยปลาหลายๆครับพี่น้องเป็นสิบผลนะปลาคอหน่อย เป็นทั้งไตครับพี่น้อง โดดดองๆอยู่ โอ้ย โอ้ได้ปลากินเที่ยงพอดีครับพี่น้อง มาเด้อมากินต้มปลาคอหน่อยน้ำกันพี่น้องเออ อืม มัดเข่ากับเมื่อยเมื่อยแดดฮ้อนพี่น้อง เออ นะครับพี่น้อง พี่ใหญ่พรครับพี่น้อง อันนั้นหลาน น้องพิน น้องเซอรี่ อันนั้น น้องลี่นะ เดี๋ยวสิไป ครับพี่น้อง ไปมาท่องกันสิไปแล้วเขา ไปแล้วครับพี่น้อง นะขนเขาไปใส่เถียงครับพี่น้อง โอ้ย ยายพรกับน้องพิน พินบายบาย สู้มือหน่อยเออน้องพิน ขึ้นไหวอยู่บ่อยเนาะ อ่า อ่า เหยียบเข่าไว้เลยครับพี่น้อง ไม่ค่อยไทยใส่ตีนนะครับพี่น้อง ความชำนาญ ไป เป็นไง รถมาเที่ยวเดียวน่าไม่ได้ มันลมครับพี่น้อง มีปัญหา ไปอีกไปอีก เข่าเถียงบ่ได้เลย ฝนตก โอ้ รถเขาบ่ได้เลยครับพี่น้อง เบิ่ง ทางให้พี่น้องเบิ่ง ลมคักเลยว่ะ
สวัสดีครับ แม่พี่น้อง
พระเอกประจำช่องแม็กกี้
พ่อแม่พี่น้องป้องไปเพิ่น
กองเขาแล้วนี่จะว่าของบอกขี่เลนมั้นี่ เบิ่งคนกองเขาสุดยอดเลยว่ะ
ลูกเขาไม่แน่นก่อนเขา
อ่าแน่นอนเถอะว่ะ
เดี๋ยวว่าจะเฮ็ดนั่นค่ะ
เอาเมียได้ตัวนี้
ไปเป็นเคยคนไหนแล้ว
เออ เอาเมียก็ได้ลูกนะไปเอาผู้เขามีลูกนะ ครับพี่น้องค้นเข่าเที่ยวเดียวกับบ่เดียวครับพี่น้องรถพังเลยครับพี่น้อง รถข้อหักเลยครับพี่น้องนี่ ครับพี่น้อง ไม่บ่นี่หักเลยครับพี่น้อง อืม ข้อขาดเลยหักเลยครับพี่น้องเนื้อบ่ได้ซ้ำ ไปแล้วครับเอารถไปซ่อมนะ ข้อขาดเลย บ่าวทองก็สิขอจบคลิปลงเท่านี้พี่น้อง ฝากพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวทองเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทองก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวทอง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพรไหมครับพี่น้องสวัสดีครับ